ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปแรกของพวกเราเลยนะ ที่เพิ่งเริ่มทำคลิป ซึ่งคลิปนี้ผมไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ แต่เลือกใช้เป็น4ล้อแทน เพราะว่ามากันหลายคน พวกเรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่งาน มนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งาม หรืองาน Charming Chiang Mai Flower Festival นั่นเอง ก็เป็นการขับรถออกจากตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อไปสถานที่จัดงาน พวกเราขับรถออกจากที่พักผ่านประตูท่าแพ ลัดเลาะไปตามคูเมืองเรื่อยๆ ก็ดูวิวของเมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืนไปด้วยละกัน ตัวเมืองเชียงใหม่ยามค่ำคืนมีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะมาก ดูแล้วก็อยากจะเข้าไปนั่งซะทุกร้านเลยด้วยซ้ำ แต่จุดหมายของพวกเราคืนนี้คือที่งานเชียงใหม่ดอกไม้งามนั่นเอง พวกเราใช้เส้นทางผ่านถนนรัตนโกสินทร์เพื่อออกไปที่สามแยกเทพปัญญา แล้ววิ่งบนถนนเชียงใหม่พร้าว แล้วไปเลี้ยวซ้ายที่แยกรวมโชค เพื่อเข้าเส้นทางสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี ไปยังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเมืองดอกไม้งาม ขับรถกันมาได้สักพัก ก็คิดว่าเดี๋ยวจะหาอะไรกินก่อน ที่จะไปเดินเที่ยวชมในงาน ก็มองหาร้าน กันอยู่สักพักหนึ่ง ก็สังเกตเห็นว่าข้างทางมีรถจอดกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งน่าจะมีอะไรดีๆให้เราแวะได้แน่ๆเลย ก็เลยตัดสินใจจอดรถและลงเดินดู ในบริเวณที่เราจอดรถลงเดินนั้น ก็ปรากฏว่าก็เป็นอย่างที่พวกเราคิดไว้จริงๆ มีร้านอาหารนั่งชิลอยู่ประมาณสัก 4-5 ร้าน ซึ่งแต่ละร้านบรรยากาศน่านั่งทุกร้านเลย สังเกตจากป้ายที่เขาโฆษณาไว้ ก็ดูว่าอาหารก็ไม่แพง เดินเลือกเอาสักร้านละกันว่าจะนั่งร้านไหนดี ก็สรุปกันที่ร้านกุ้งเต้นcafe ซึ่งมีอาหารค่อนข้างหลากหลาย พนักงานก็บริการดีด้วย แนะนำเมนูอาหารได้ดีเลยทีเดียว แล้วร้านนี้ยังมีดนตรีเล่นอีกด้วยนะ พวกเราก็สั่งอาหารมานั่งทานกันอยู่สักพักหนึ่ง แล้วร้านนี้ยังสามารถนำอาหารจากร้านอื่นเข้ามาทานได้อีกด้วยนะ ก็เลยเดินไปซื้อหม่าล่าร้านข้างๆ ซึ่งบรรยากาศก็ไม่แพ้กันเลย แล้วก็ราคาถูกอีกด้วย พวกเรานั่งกินกันจนอิ่มตื้อเลย เอาละได้เวลาไปต่อกันแล้ว เพราะปลายทางของพวกเราคืนนี้ก็คืองานมนต์เสน่ห์เชียงใหม่เมืองดอกไม้งามนั่นเอง เราไปเจอกันที่งานครับ ยังไงก็ช่วยฝากกดกระดิ่งติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ